สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรศรัณย์ ศิริพันธ์ เป็นคุณครูประจำห้องพยาบาลนะคะ อายุราชการในตอนนี้ 33 ปีค่ะ คุณวุฒิทางการศึกษา ประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นต้น จากวิทยาลัยพยาบาลนครศรีธรรมราช วุฒิปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสุขศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช วุฒิปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ดิฉันเป็นครูที่มาช่วยสอนในกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ นั่นก็คือวิชาแนะแนวในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทั้งหมด ปัญหาที่พบในนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็คือ นักเรียนมีพื้นฐานมาจากโรงเรียนเดิมที่มีความแตกต่างกันนะคะ ส่งผลให้เกิดความเหลื่อมล้ำและเกิดความเครียดบ้างนะคะ ที่จะต้องปรับตัวเข้าหากัน แล้วก็ในเรื่องของ IQ กับ EQ ในความเป็นจริงแล้ว EQ จะมีความสำคัญมากกว่า IQ นะคะ เพราะ EQ จะต้องนำมาใช้ในการอยู่ร่วมกันในสังคม เพราะงั้นจะพบนักเรียนที่เรียนเก่ง IQ แบบ Genius ปรากฏว่าเมื่อมีอะไรที่กระทบจิตใจเขาไม่สามารถที่จะรับได้ แล้วก็ไปฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆ ตามที่ออกข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือสื่อทั่วไปนะคะ นี่ก็คือผลจากการที่มี EQ ต่ำนั่นเองนะคะ เพราะงั้น EQ จึงสำคัญต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้นทำให้เกิดประเด็นท้าทายที่น่าสนใจสำหรับตัวดิฉัน ก็คือเราจะพัฒนา EQ ให้นักเรียนในระดับชั้นม.4 ทั้งหมดได้อย่างไรนะคะ ดิฉันได้นำกิจกรรม 2 กิจกรรมที่น่าสนใจมาปรับพื้นฐานการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นอันดับแรกนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมร้องเพลงเพื่อฝึกปอดให้แข็งแรงและช่วยต้านโควิดได้ด้วย ซึ่งเพลงที่ใช้ในการฝึกให้นักเรียนมาขับร้องนั้นมีหลากหลายภาษา เพื่อเป็นการฝึกทักษะทางด้านภาษาต่างๆให้แก่นักเรียนไปด้วยในตัวนะคะ
ผู้ชายค่ะ
ซึ่ง เพลงที่ใช้ ส่วนใหญ่ก็จะมีภาษา จีนนะคะ ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษ วิธีการดำเนินกิจกรรมนะคะ ดิฉันได้แบ่งนักเรียนออกเป็น กลุ่ม นักเรียนหญิงและกลุ่มนักเรียนชาย แล้วให้ทั้งสองกลุ่มเนี่ยช่วยกันร้องเพลงเพื่อทำให้เกิด ความสามัคคีกันภายในกลุ่ม แล้วก็เกิดการ เปรียบเทียบ เกิดการ แข่งขันกัน ในระหว่างกลุ่มนักเรียนหญิงและกลุ่มนักเรียนชายนะคะ ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้นนั่นเอง แล้วให้นักเรียนทั้งสองกลุ่มสลับกันร้องเพลงทีละวรรค เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจในเนื้อเพลง จะได้ไม่แอบไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ วิธีการประเมินการร้องเพลงของนักเรียน ก็ดูจากความตั้งใจการใส่ใจในการร้อง และสามารถ ร้องเพลงได้ถูกจังหวะทำนอง ตามแบบฉบับดั้งเดิมของแต่ละเพลงนั้นหรือไม่ อาจจะปรับเปลี่ยนระดับคีย์การร้องให้เหมาะกับนักเรียนในแต่ละห้องด้วยค่ะ ต่อไปกิจกรรมที่2ที่ดิฉันได้จัดให้กับนักเรียนก็คือกิจกรรมการเต้นลีลาศ ในจังหวะช้าๆนะคะ เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความจำที่ดีขึ้น แล้วก็สมองทั้งสองซีกได้รับการพัฒนาไปพร้อมๆกัน ช่วยทำให้นักเรียน มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น สาเหตุที่เลือกท่าเต้นช้าๆมาสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ก็เพราะว่าท่าช้าๆมีความสนุกและสามารถเต้นไปด้วยกันในระหว่างนักเรียน2คนที่เป็นคู่เต้น โดยไม่มีการใกล้ชิดกันมากจนเกินไป เหมาะกับยุคโควิดระบาดในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งนะคะ วิธีการสอนนะคะ ได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่ม โดย ไม่เจาะจงนะคะ คละกันทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพระหว่างกัน ข้อที่2นะคะ ดิฉันจะสาธิตวิธีการเต้นประกอบคำอธิบาย โดยใช้ภาษาที่นักเรียนเข้าใจได้ง่ายนะคะ
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ
ประเมินการเต้นของนักเรียนด้วยการสอบเต้นทีละท่าในแต่ละคู่จนครบทุกท่า แต่สำหรับในห้องท้ายๆที่ไม่สามารถเต้นท่าที่ยากๆได้ ก็ให้แต่ละคู่เลือกท่าที่ ตัวเองชอบแล้วก็สามารถเต้นได้มาคู่ละ3ท่าในการสอบนะคะ ก็จะช่วยให้เขามีความสุขมากขึ้น แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในการสอบแต่ละครั้งนะคะ ก็จัดกิจกรรมที่3ให้กับนักเรียนนะคะ ด้วยการให้นักเรียนเข้าไปเรียนในไลน์ กลุ่มนะคะ ที่สร้างขึ้น โดยหัวหน้าห้องจะเชิญเพื่อนทั้งหมดเข้ากลุ่ม เพื่อความรวดเร็วและครบถ้วน หลังจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบประเมิน ทางด้าน EQ ของครูปลูกปัญญาจำนวน 15 ข้อ ซึ่งมีอยู่ใน Google แล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ทราบผลของ การประเมิน EQ ของแต่ละคนได้ในทันทีว่าตัวเองอยู่ในระดับใด ซึ่งมีอยู่ 4 ระดับคือดีมาก ดีพอใช้ และควรปรับปรุง หลังจากนั้นครูก็จะ สอนนักเรียนทางไลน์โดยใช้การบรรยาย แล้วก็มีเอกสารประกอบทำให้นักเรียนเข้าใจเรื่องของ EQ มากขึ้น แล้วก็ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอที่น่าสนใจจากแหล่งความรู้ต่างๆใน YouTube ก็ส่งไฟล์ต่างๆให้นักเรียนได้ศึกษาในกลุ่มไลน์นั่นเองนะคะ จนนักเรียนเกิดความชัดเจน แล้วก็เห็นความสำคัญของ EQ และรู้วิธีการที่จะเสริมสร้าง EQ ได้ด้วยตัวเอง เกิดการพัฒนา EQ ได้มากขึ้น ตัวฉันก็จะให้นักเรียนนั้นได้ทำแบบทดสอบชุดเดิมอีกครั้ง เพื่อเปรียบเทียบดูพัฒนาการของนักเรียนในด้าน EQ แต่ละคน ซึ่งจะส่ง ผล คะแนนที่พัฒนาขึ้นในกลุ่มไลน์ไว้เป็นหลักฐานยืนยันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการพัฒนาด้าน EQ ให้แก่นักเรียนในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 4/1 และ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 เสร็จสิ้นไป 2 ห้องแล้ว ผลจากการประเมินพบว่านักเรียนสามารถพัฒนา EQ ของตนเองได้ถึง90%โดยประมาณนะคะ ฉันยังคงต้องพัฒนาด้าน EQ ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อีก 5 ห้องที่เหลือให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ ดังนั้นคาดว่าผลจากการจัดกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมนี้จะช่วยพัฒนาด้าน EQ ให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทั้งหมด ได้ ไม่ต่ำกว่า80%นะคะ สิ่งที่ ตัวดิฉันรู้สึก ภาคภูมิใจและก็มีความสุขที่ได้จัดกิจกรรมทั้ง 3 นี้ให้กับนักเรียนตลอดภาคเรียนที่ 1 ในปีการศึกษา 2565 ก็คือทำให้นักเรียนมีพัฒนาการด้าน EQ เพิ่มขึ้นอย่างเห็นเป็นรูปธรรม แล้วก็นักเรียนมีการพัฒนา ใน ด้านความจำแล้วก็ ในเรื่องของการ พัฒนาเรื่องของ การเข้าใจถึงสุนทรียศาสตร์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ สุดท้ายคือ นักเรียน ประเมิน จาก ความรู้สึกของนักเรียนจริงๆนะคะ โดยประเมิน ในลักษณะของ การเขียนนะคะ ซึ่งเป็น ในรูปเล่มนะคะ ก็จะสรุป ประเมินออกมาตามสภาพจริงของนักเรียนแต่ละคน ว่านักเรียนได้รับประโยชน์อะไรจากกิจกรรมทั้ง 3 ที่จัดให้กับนักเรียนบ้าง ก็จะเป็น แบบการประเมิน เล่มละห้องนะคะ ก็เป็นการประเมินจากสภาพจริงจากนักเรียนทั้ง 7 ห้องนะคะ ซึ่ง เมื่อดิฉันได้อ่าน การประเมินจากสภาพจริงของนักเรียน แล้วเนี่ยก็เกิดความรู้สึก ดีใจและก็ปลื้มใจนะคะ จากผล ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมทั้ง 3 ที่ได้จัดให้กับนักเรียนอย่างตั้งใจ ค่ะ ก็ขอ จบการรายงาน ในเรื่องของการ พัฒนา ทางด้าน EQ ในระดับ ม.4 ในปีการศึกษา 2565 ซึ่งเป็นการสนอง หรือเป็นการ ตอบโจทย์ในเรื่องของ การพัฒนาทางด้าน ประเด็นท้าทาย ที่น่าสนใจ แล้วก็ ทำให้ เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้จริง นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ